ถ้ามันเป็นต้นไม้เขียวธรรมดาเนี่ยประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน พอมันเป็นด่างๆแบบนี้ก็น่าจะขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ผมเบนซ์นะครับณัฐพัชร์ แต้ภักดีครับ ชอบเลี้ยงสัตว์ชอบปลูกต้นไม้ รู้มาตลอดว่าอยากทำในสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กละ อยู่กรุงเทพหกปีครับ ไปเรียนที่นั่นครับสี่ปี แล้วก็จบไปทำงานเกี่ยวกับส่งออก ปลาสวยงามครับ กลับมาจริงๆก็คืออย่างแรกเลยมันมันไม่มีคนสนับสนุนมากกว่า คือคือมันเป็นสายงานหรือว่าเป็นอาชีพที่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ แต่คิดแค่ว่าถ้าทำแล้วมันคงจะมีความสุขดีอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมองว่าเออยังไงมันก็ต้องไปได้ วันหนึ่งมันก็ต้องไปได้ อย่างเดียวเลยที่ที่ยังทำอยู่ เพราะรู้สึกว่าเออเราเริ่มแล้ว เราได้เริ่มแล้ว ถ้าเราจะทิ้งกลางทางผมผมรู้สึกว่ามันเสียดายอ่ะ ผมก็เลยทำต่อ ผมคิดเลยแค่ว่าผมชอบแล้วผมก็เลี้ยง ถ้าเราจะเลี้ยงอะครับต้นละห้าบาทกับกับต้นละหมื่นมันมันมันใช้การเลี้ยงเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะเลี้ยงต้นละห้าบาททำไมอะไรในความคิดผมตอนนั้นนะครับ เราก็เลี้ยงให้เป็นตัว high-end ไปเลยคอลเลกชันไปเลย ซึ่งผมมองว่ามันจะได้ผลตอบแทนดีกว่าแน่นอน อีกสัก ห้าหก ปีก่อน คือต้นไม้เนี่ยหลักหมื่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลย ไม่ได้แบ่งว่าไม้ด่างราคาสูงไม้เขียวราคาถูกอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ใช่เลย ตอนที่มีโควิด ครั้งแรกเลยก็คือราคามันค่อยๆขึ้น บวกกับดาราใช่ไหมครับ นักแสดงหลายๆคนยาย่าเบลล่า ที่เลี้ยงต้นไม้อะไรเงี้ยครับ ก็ ทำให้กระแสมันพุ่งขึ้นมาเร็วเร็วมากๆ จนคนที่ที่ follow ทั้งดาราแล้วก็ติดตามเรื่องต้นไม้เงี้ยก็คือเลี้ยงกันแบบเยอะแยะมากมาย ตัวนี้เป็นไม้ด่างนะครับ ชื่อว่า Monstera Thai Con ต้นแรกที่ผมซื้อก็ สองร้อยห้าสิบ บาท ณ ตอนนี้ถ้าไซส์นี้เลยก็ขายกันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปกติแล้วตัวนี้ชื่อ Rhaphidophora beccarii นะครับ ซื้อขายกันในตลาดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แต่ว่า มันดันมี ใบด่างออกมาเนี่ยครับ กิ่งเนี้ยที่มันด่างออกมาอย่างเงี้ยครับ เราตัดขายยอดนี้ได้ ห้าหมื่น สำหรับ Monstera Albo ต้นนี้นะครับ ถ้ามันเป็นต้นไม้เขียวธรรมดาเนี่ย ไซส์นี้ก็จะจะขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน แต่พอมันเป็นด่างๆแบบนี้ครับ ก็ ไซส์นี้ก็น่าจะขายกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไปดูไม้ที่เป็นชื่อของจังหวัดเรา มีครับ ตัวแรกตัวแรกนี่ชื่ออุบลครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่ที่เพาะมาจากสปอร์ของไม้ที่นำเข้ามาจากออสเตรเลียครับ แล้วก็เราเอามาทำเลี้ยงแล้วก็คัดฟอร์มจนมันแตกต่างจากต้นเดิมของมัน เราก็ตั้งชื่อเป็นอุบลครับ ถ้าต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ถ้าพวกลูกเล็กเด็กแดงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นไม้ซีรีส์ซีรีส์วาลินครับ ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่น ได้ครับ ต้นนี้ ไม้ตัวนี้จะดังที่ไต้หวัน ญี่ปุ่น จีน จะดังมาก แก๊งนี้คือถ้าเปิดขายก็คือวิ่งชนกันเลยครับ ผมทำต้นไม้ขึ้นมา ผมส่งให้ dealer ในอุบล ส่งให้ร้านค้าในอุบล แล้วก็ไปสอนชาวบ้านได้แบบได้ช่วยปลูกช่วยทำ ผมมองว่าตรงนั้นน่ะมันทำให้แบบสร้างรายได้ แล้วก็เป็นแหล่งความรู้ให้เขา ผมมองว่าเออมันมันมันก็ดี ดีมากๆอันหนึ่งครับ ข้อดีของการกลับมาอยู่บ้าน ข้อแรกเลยคือผมกลับมาทำสิ่งที่ผมรัก แต่แค่ว่าอุปสรรคในตอนแรกๆ ผมว่ามันต้องมีกันทุกคนน่ะ ซึ่งเราจะผ่านไปได้ไหม มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลย แล้วก็กลับมาได้อยู่กับครอบครัวกับแบบที่ใกล้ชิดนะครับ ยังไงมันก็มีพลังให้เราแบบทำอะไรต่อไปได้ครับ ซึ่งผมมองว่ามันมัน work สุดละ